ทำอะไรคะ เลื่อมตาจังเลย อ๋อ ครัวปลานะจ๊ะ เราจะทำมือสังหารเราจะต้ม
มือสังหาร ปลาตัวใหญ่ๆ
เพื่อนนะ เอาเชิญสังหารค่ะ ฉันถ่ายวิดีโอค่ะ ฉันไม่ได้ถ่ายรูป
อ้าวเหรอ
<laughs>
แกนี่
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะปุ่นอ่ะ
เดี๋ยวเด้อเฮ็ดอันนี้แล้วก่อนปงหมอกแกงเฮ็ด
มือ บ่บ่แมนมือสมัครเล่นนะคะ มืออาชีพ
มืออาชีพค่ะคุณก็ได้
<laughs>
ไม่ได้ฆ่าแต่ปลานะคะ
ไม่เอาไม่พูด <laughs> อย่าใจร้าย อย่าใจร้าย
โอ้ย สิได้ บอพิมพ์โลด เบอร์ หลายไป
ของแสบของหนัวอ้าวจัดไป อันนี้จะต้มอะไรคะคุณ
ต้มปลาค่ะ ต้มยำปลาปลานิล
อ๋อ นะจ๊ะอันนี้ปลานิลอยู่นี่นะคะ
ถ่ายรูปให้เต็งแน่บันนี้นะขอภาพนิ่งหน่อยสิ
นี่
ลง อันนี้หน่อย
ลงติ๊กต็อก
ลง ติ๊กต็อก ลงเฟซหน่อย
อันนี้ข้าวนะจ๊ะ อันนี้ข้าว
อ่าหนึ่งข่าวเป่าไฟน่ะเฮ็ดเป็นเมื่อละบัดนี้
อืมโอ้
เพื่อผู้บ่าวอยากอันมาขอมาขอกันเอียงก็ว่า
ยครบเสร็จ
เอาของคุณรถเดียว
เรากำลังจะต้มปลาค่ะ
เอาถ่ายเด้อเอา เอาปลาลงเอาปลาลง
เดี๋ยวจังใส่บอสรสนี่
จ้า
เอาปลาก่อน
เอาปลาลงไปเลยเดือด
น้ำเดือดพุดพุด
พากันมาอย่าง ๆปลูกธรรมดาก็ได้ไอ้เพิ่น เราให้กระตูคอเหรอ
ชุบ ทำไมหม้อนี้เห็นแต่หัวเว้ย
เนาะ
หรือตัวมันอยู่ข้างนี้
เออกันเอาเนื้อมาบอกอีกเลย
<laughs> ทำไมเธอทำอย่างนั้น <laughs> ชึบ ปิดไว้ก่อน ไว้โมปิด มันไม่ปิดหรอ
มาแล้ว อ้าว พี่เอาออกมาพี่มาเห็ดพี่โอ้ยอันนี้
ผุดผุด ต้มปลาเดือดผุดผุดเดือดผุดผุดช้องหม้อ
ไปทางนี้
ต้มปลาเดือดผุดผุดช้องหม้อเลยค่ะ ตอนนี้ทำอะไรคะ หั่นหอม
เป็นหอมค่ะ
หมด